จังหวัดลพบุรีร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีค่ะร่วมปลูกต้นไม้โครงการรวมใจภักดิ์ รักแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ค่ะ นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติในโครงการรวมใจภักดิ์ รักแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา 28 กรกฎาคม 2566 โดยมีพระปัญญาวิสุทธิเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีธรรมยุทธเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ข้าราชการนักเรียนนักศึกษาผู้นำท้องถิ่นท้องที่และประชาชนได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ในพื้นที่วัดหนองผือขออภัยค่ะวัดหนองผือนะคะตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีจำนวน 10 ชนิด 72 ต้นเพื่อให้เป็นพื้นที่สีเขียวสร้างความร่มรื่นให้กับบริเวณวัดโครงการรวมใจภักดิ์ รักแผ่นดินมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้พลังบวรในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 71 พรรษา 28 กรกฎาคม 2566 เป็นการสืบสานพระราชกรณียกิจในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และรณรงค์ปลูกจิตสำนึกในการสร้างความตระหนักให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาต้นไม้ด้วยจิตอาสาโดยบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนและทุกภาคีเครือข่าย